สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนครับผมนะครับอัปเดตงานวันนี้พี่น้องครับ มา ฝากตอนพี่น้องอีกคือเก่าครับผมนะครับ อัปเดตงานวันนี้เขาไม่ นี่หนึ่งขั้น นี่อีกหนึ่งขั้นนะครับผมนะครับ คันนี้เป็นฮีโน่นะครับ อันนี้อีซูซุนะครับผมอันนี้นะจะมาแก้ ฝาท้ายนะครับ มาเชื่อมฝาท้าย อันนี้เดี๋ยวเห็นยังไปเบิ่งกันครับผมพี่น้องครับ เป็นยังลูกพี่
ใส่ลังเครื่องมือ
โอ้ เห็ดกูหอยล่างเครื่องมือ
ติดหลังให้มัวต่ำ พอ ต่ำนี่
วัดแล้ววัดแล้ว
บ่ผมว่าทัวได้เฮ็ดทัวเลย
สองสั้นไม่ใช่กระสี
โคตรหนาเลย เนาะ
สองสั้นนะ
ผมบ่อยกันนี่ผมบ่อยมัน เหยียบหลังโตป่ะ
วัยรุ่นคลองหลวงอะไร
วัยรุ่นคลองหลวง ดันคอยเหรอ ดันคอย โอ้ครับ จ้างอะไรวะเนี่ย กูเชียร์กันเลย
กุดเยีย
ดันเขาดันแล้วจะเกียร์ตัวเองเขาว่าถือเขา
เรียบร้อยก็รู้แล้วหูหนึ่ง เจาะจากหู สองหูสามสี่หู นี่นะครับผมอัปเดตงานวันนี้พี่น้องในเบื้องนะครับผม นะครับ ล่าสุดนะครับ เนี่ยถังเครื่องมือนะครับแล้วมาเฮ็ด เนี่ยหูจับมันอยู่ข้างล่างนะครับ เป็นหูหอย ถังเครื่องมือ แล้วก็จะมีแก่เบรกล้มนิดๆหน่อยๆนะครับผมนะ
ลงไปก่อน
อันนี้เขาเจาะคัสซี่เลยนะครับมันเป็นสองสั้น มันหนานะครับมันอาจจะยากเนี่ย เนี่ยนะครับ ช่างโอมจัดหนักจัดให้ครับผมพี่น้องครับ ผู้ใดเข้ามาเนี่ยผิดหวังเป็นตำๆกันนะ
สับระเบิด ถ้าติดต่อช่างโอมผิดหวังตลอด
อะไรเว้ย บ่มีคำว่าผิดหวัง อาจจะผิดหวังแต่ก็ว่าปากกัน
เป็นหน้าที่เลยไม่ได้รับเลย
เฮ้ย โอ้ยดอกนะ
จะว่ามันเย็น
เออ พอกัน
ใหญ่ไม่ประโยชน์อ่ะ
กำลังใส่น็อตครับพี่น้องครับทั้งปุ่นว่าท่านได้วัด เอาขันน็อตตัวนี้ใส่เทียบตัวปุ่นเลยนะครับ แม่นบ่เว้ย ขันจอไปแล้วเดี๋ยว มันบ่ตรงนะครับ ตั้งให้เบิ่งให้เจ้าของรถเร่งใส่เลยนะ ไปรับหน้ามา รับสายตาดีกว่า
คือว่าตรง
ตั้งนี่มันหุบเข้าไปหรือเปล่า มันทรงนี่เหรอวะเขาเชื่อมเล็กมากเลย
ต่อไปอีกเดี๋ยวดู ไม่ยังอีก
เนี่ยมันสูงไอ้พวกมันเชื่อม เรื่องเหี้ยอะไร
เอาเดี๋ยว
ฮีโน่
เปลี่ยนแปลงเอา
อีซูเฮ็ดหยังอีซู แก่อย่างเดียวเลยอีซู
โอ้เพราะฉะนั้นนะเอามาตั้งแต่เชื่อมมันนี่ไงเอาไปเชื่อมมันตะปูตะปีผมยังเห็นมัน
ไหน
ขาโจ๊ก
โอ้ย
ขาตัวนั้นน่ะ
ต้องบอกเขาเนาะ
โอ้ต้องเอาก้อนจังซี่
แล้วก็ว่า
เนียนเลย
เชื่อมเลนเชื่อมเลนนั่นว่า
โอ้ย
ไปกัดเอาเชื่อมมาดัง
หกล้อด่วนบรรทุกสิ่งครับผม คันไหนสุดจัดอีซูกับฮีโน่
ด้วยเนาะ
เนี่ยนะครับ ยัง
นี่เอาตาม
นี่
ตรงเลยนะบ่ได้เอาตามกันทีนึง
อันว่าคอยว่าพวกนี้มันอันนี้อยู่เลยเนาะ
มันเสมอ
มันเสมอ
ถ้าเราไปเบิ่งใส่ขอบกระบะมันจะนั่นนี่วางตรงนี่
แม่นว่า ตรงก็คือเขามังสิบ่
แล้วเขาวางสั้นเนาะ เจ้าของรถออกตรงเนาะ
เจ้าของเหรอ เอาตรงเลย เกินไปเขานะ ลูกพี่มาเบิ่งผลงานด้วยเนี่ยเป็นจังไดเนี่ย นี่แหละ เรียบร้อยแล้ว คือว่าอันนี้มามันเขาบ่มักบ่ โอ้ยนี่มันติดนี่จัง มันได้สำนีละ แน่นอนมันติดได้
ไม่เป็นหยังสแลกเลื่อนเอาเด้ ถ้าต่ำกว่านี้มันที่ต่ำพี่ดิ มันที่ต่ำโพดรถหนักต่ำกว่านี้ดิ
นี่นะครับ จัดโดยช่างโอมจัดหนักนะครับผมโอ้กุโลกุโส
รู้จักแล้วจะหนักใจ
รู้จักแล้วจะหนักใจ เนี่ยนะครับ
ขันรอเจ้า
หกล้อด่วนมันตกสิ่งนะครับผม
ขันรอเจ้า
เนี่ยนะครับอัปเดตงานไปนี่ครับผมนะฮะฝากตอนพี่น้องซ้ำนี่นะครับผมไม่ พอกันคลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe เด้อพี่น้องครับผมพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ พี่ คำคมนะ ผมมีอีกแล้วผมมาผมมีอีก